สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับผมฮะวุฒิวอตวาย หมูหลุมบ้านดงบังฮะ รายการดีๆ ที่มีแต่เรื่องหมูหมู วันนี้ อยากพาท่านผู้ชมทุกคน มาดูฟาร์มหมูหมูหลุม ซึ่งอยู่ในตำบลดงบังอำเภอประจันตคาม จังหวัดปราจีนบุรี ที่เพิ่งถือกำเนิดขึ้นมาใหม่ ประมาณ สองถึงสาม ปีเนี่ยฮะ เอ่อ วันเนี้ย เดี๋ยวเราจะพาดูโครงสร้าง ของโรงเรือนหมูหลุมเนี่ย ว่าเป็นยังไงกัน หลักๆเนี่ยของเราเนี่ยมีแม่พันธุ์ ที่กำลังสร้างขึ้นมา แล้วก็เดี๋ยวจะมี ฟาร์มที่ป้อนหมูหลุม ตัวลูกมันเนี่ยอยู่อีกที่หนึ่งจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันครับ หลังนี้ครับเป็นหลังโรงเรือนแม่พันธุ์ที่เพิ่งทำขึ้นมา แต่ว่ายังยังยังไม่แล้วเสร็จนะครับ ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเหลือเก็บรายละเอียดพวก ประตูติดมุ้ง แล้วก็ติดพวกระบบ น้ำประปา ที่ ไว้ให้แม่หมูนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูข้างในกัน อันนี้ก็จะเป็นประตูประตูเปิดเปิดเข้านะครับ ประตู ซ้ายขวาเราแยกประตูเป็นสองอย่าง ตรงนี้เป็นประตูข้างนอกที่เราติดมุ้ง แต่ว่าช่าง ยังทำไม่เสร็จนะครับ เพราะว่าจะต้องทำคาน ให้เหล็กวิ่ง ตัวนี้เป็นประตูข้างนอกนะครับ ตัวนี้เป็นประตูข้างใน เป็นประตูข้างในที่เรากันไว้เผื่อแม่หมูหลุดหลุดออก เพราะในเวลาที่แม่หมู ท้องเนี่ย จะมี เขาเรียกว่า ความซนเขาเรียกว่าความซนดีกว่า ค่อนข้างซนนะฮะปีนกรงบ้าง ปีนเหล็กบ้างเป็นธรรมดาเดี๋ยวมาดูข้างในกันครับว่าเป็นยังไง อันนี้ก็เป็น เขาเรียกเป็นเป็นซองดีกว่าเป็นซองสำหรับแม่พันธุ์ ซึ่ง ซึ่งแม่พันธุ์ซองหนึ่งเนี่ยจะอยู่กับเราประมาณ ห้าถึงเจ็ด ปี ซึ่งถือว่าระยะเวลาที่อยู่กับเราซึ่งถือว่านาน ดังนั้นโครงสร้าง รายละเอียด ในซองตรงเนี้ย จะค่อนข้างแข็งแรง รายละเอียดซองเนี่ย คร่าวๆก็จะมีประตูนะฮะประตูของผมใช้ ความกว้าง เก้าสิบ เซน ความสูง เก้าสิบ เซนโดยประมาณ ใช้กรสปริงนะครับ ของเราเป็นกรสปริง หลายๆท่านเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเคยเห็น มันจะไม่เหมือนกรของที่ทำบ้านทั่วไป ตรงนี้จะเป็นกรสปริง ซึ่งถือว่าจะมีความแข็งแรง เพราะว่าเป็นเหล็กสแตนเลสอย่างดีนะครับ เปิดเข้าเปิดออกได้ ข้างหลังผมนี่ก็เป็น โรงเรือนหมูหลุม จำนวนเนี่ยประมาณถ้ารองรับเต็มที่เนี่ย เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย ตัว จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันครับ อันนี้นะครับก็เป็นลักษณะคอก ของหมูหลุมที่เราทำขึ้นมา ขนาดพื้นที่เนี่ย เอ่อ สามคูณสี่ตารางเมตร สามคูณสี่เมตร เท่ากับสิบสองตารางเมตรนะครับ เราเลี้ยงหมูอยู่ห้าตัว ที่จริงอ่ะรองรับได้หกตัว พื้นที่สองตารางเมตรต่อตัวนะฮะ แต่ว่า เราอยากให้ ให้หมูเนี่ย มี เอ่อเขาเรียกว่า มีการเล่น มีการรีแลกซ์ การผ่อนคลาย ไม่อยากให้เครียดนะฮะ ก็จะมี nipple หรือว่าจุกน้ำเนี่ย อยู่สองตัว แล้วก็ตรงนี้เราใช้เป็นถังกลนะครับเขาเรียกว่าถังกล หนึ่งถัง หนึ่งถังเนี่ย หมูก็จะเข้าได้ประมาณ แปดถึงเก้า ตัว พื้น ที่เราใช้เลี้ยงหมูหลุมเนี่ย ก็จะเป็นพื้น ที่รองด้วย วัสดุธรรมชาติของเราใช้แกลบล้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แกลบล้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ค่อยๆเติมขึ้นมา ทีละนิดทีละนิด จะสังเกตนะครับ หมูที่นี่ จะอารมณ์ดีเล่นได้ทุกตัวนะครับ เชื่องทุกตัว นี่นะฮะ กีบเท้า จะไม่แตก อันนี้ก็จะเป็นอีกคอกหนึ่งที่มีพื้นที่กว้างกว่าเดิมนะครับ ตัวนี้เราใช้ ห้า เมตร ห้า เมตรคูณสามเมตร หรือ สิบห้า ตารางเมตรนะครับ เลี้ยงหมูได้ เต็มที่ผมให้ แปด ตัวล็อกนี้ นะครับ <coughs> สังเกตไม่มีแมลงวันไม่มีกลิ่นนะครับ เราจะไม่มีน้ำเสียปล่อยออกจากเล้านะครับ น้ำเสียตรงนั้นคือน้ำไม่ใช่น้ำเสียนะครับ เป็นน้ำดีที่หมูกินแล้วออกไปนะครับ ฉี่หรือมูลสัตว์หรือมูลหมูเนี่ยจะอยู่ข้างในนี่